เงินงอกเงยดูดซับให้เต็มเป๋าด้วยพลังจันทรา สายมูที่อยากรวยรับทรัพย์ เสริมเมตตาเสริมการงานการเงินให้คล่องตัว วันนี้ sanhadee ขอนำข้อมูลดีๆมาฝากชาวสายมูแบบไม่ต้องเสียสตางค์กันเลยค่ะ เขาบอกว่าสิ่งนี้อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธา ใครทำได้มีเงินกินมีเงินใช้ไม่ขัดสนอย่างแน่นอนนะคะหลายคนคงเคยได้ยินเรื่องของพลังของดวงจันทร์ที่จะช่วยส่งเสริมด้านเสน่ห์เมตตา ครูบาอาจารย์ทางด้านโหราศาสตร์ท่านกล่าวว่าพระจันทร์ก็คือความมีเสน่ห์ ความน่าหลงไหล ความอ่อนหวาน และเบื้องลึกของพระจันทร์ยังมีพลังอำนาจดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยล่ะค่ะ จึงมีความเชื่อในการอธิษฐานขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลโดยในแต่ละเดือนจะมีวันขอเงินพระจันทร์หรือที่เรียกว่าวันอมาวสี หากใครปฏิบัติได้ถูกต้องตามหลักจะเสริมให้เกิดพลังดึงดูดทรัพย์เข้าตัว รับเงินรับทองได้ด้วยล่ะค่ะ วันอมาวสีหรือว่าวันนิวมูน หากแปลเป็นภาษาไทยก็คือวันพระจันทร์ใหม่ ซึ่งมักตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำหรือแรมสิบห้าค่ำในแต่ละเดือนค่ะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่พระจันทร์กำลังก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่และก็มีพลังงานจันทราเทพ มีพลังที่สุด และก็ทรงพลังที่สุดในเดือนนั้น จึงเป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะเรียกทรัพย์นั่นเองค่ะ แล้ววันขอเงินพระจันทร์ในครึ่งปีหลังของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีวันไหนบ้างล่ะ ถ้านับจากวันนี้ไปก็เหลืออีกสามเดือน ก็คืออีกสามครั้งเท่านั้นค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มปีพุทธศักราชใหม่ ซึ่งวันขอเงินพระจันทร์ที่เหลืออยู่ก็จะมีวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เวลามงคลคือ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ ต่อมาคือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เวลามงคลคือ ห้านาฬิกาสามสิบสามนาที สุดท้ายในช่วงปลายปีก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เวลามงคล สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีค่ะหากเราไม่สะดวกในเวลามงคลที่กำหนด เราก็สามารถบวกลบไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงค่ะ อย่างเช่น สามารถไหว้ขอพรในเช้าวันรุ่งขึ้นของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมก็ได้นะคะ และหลังจากที่ไหว้เสร็จก็อยากจะให้ทำบุญตักบาตร หรือว่าจะโอนเงินทำบุญในที่ต่างๆที่คุณต้องการก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่สำคัญในวันนั้นทั้งวัน ขอให้ทุกคนคิดดี ทำดี พูดดีห้ามทะเลาะกับใคร หรือพูดจาไม่ดีกับใครเด็ดขาดค่ะ ให้เราใจเย็นๆ มีสติให้มากที่สุด ไม่อย่างนั้นโชคที่จะเข้ามาก็ถูกสกัดกั้นด้วยจิตใจขุ่นมัวของคุณนั่นเองล่ะค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันขอเงินพระจันทร์ หนึ่ง ธูปสิบห้าดอกและเทียนสองเล่ม สอง ดอกไม้หรือว่าพวงมาลัยก็ได้ค่ะ จะสี่พวง ห้าพวง เก้าพวง สิบห้าพวง ก็ตามแต่สะดวกเลยนะคะ สาม ใช้กระเป๋าสตางค์ใบใหม่ หรือว่าทำความสะอาดกระเป๋าสตางค์ใบเดิมของเรานี่แหละค่ะ เป็นกระเป๋าสตางค์ที่เราใช้ประจำ แต่ควรทำความสะอาดให้ดูดี ให้ดูสะอาดสะอ้านนะคะ สี่ เงินสำหรับใส่ในกระเป๋า อาจจะมีเลขลงท้ายด้วยเลขมงคลก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นเงินขวัญถุง แล้วก็ให้คุณเรียงเงินให้สวยงามแบบเต็มกระเป๋า ซึ่งมีข้อแม้ว่าห้ามนำเงินในกระเป๋านี้มาใช้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ รวมถึงในวันนั้นก็ห้ามให้คนยืมเงินเด็ดขาดด้วยค่ะ ห้า ทำพิธีกลางแจ้ง แล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ อย่างเช่น ยืนกลางแจ้งนอกชายคาหรือระเบียงบ้าน ระเบียงคอนโดก็ได้นะคะ แล้วก็อธิษฐานขอพรต่อองค์จันทราเทพ ให้มีเงินเข้ามาตามจำนวนทรัพย์ที่เราขอด้วยค่ะ ระบุให้เป็นตัวเลข ขอให้เป็นตัวเลขที่ชัดเจนด้วยค่ะ หก สุดท้ายค่ะ สวดคาถาบูชาขอเงินพระจันทร์ ขอให้เพื่อนๆว่าตามด้วยกันดังนี้นะคะโอมจันทราสสิประภานมหา ขอบารมีเทพจันทรา ผู้ให้แสงสว่างยามราตรี ได้โปรดประทานความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ความสุขสงบ ร่มเย็น ให้ข้าพเจ้าตลอด สามสิบ วัน จวบจนวันพระจันทร์ใหม่ด้วยเทอญ จากนั้นตามด้วยคาถามหาลาภสวดสามจบดังนี้ค่ะ นะมามีมา มะทาลาภา อิติพุทธสะ สุวรรณังวา รัชตังวา มณีวา ทนังวา พิชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มะทาลาภา อิติพุทธสะ สุวรรณังวา รัชตังวา มณีวา ทนังวา พิชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มะทาลาภา อิติพุทธสะ สุวรรณังวา รัชตังวา มณีวา ทนังวา พิชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิเอหิ อาคัจเฉยะ อิติมีมา นะมามิหัง หลังจากนี้ขอให้ทุกท่านทำจิตใจให้สบาย ให้อารมณ์เบิกบาน ให้อารมณ์ดีทั้งวัน เพื่อเปิดรับความสำเร็จ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณตลอดทั้ง สามสิบ วัน จบจนวันพระจันทร์ใหม่ พลังจันทราจะช่วยดูดซับ รับโชค ให้คุณมีเงิน เต็มกระเป๋าเต็มบัญชีเลยค่ะ